ช่วงนี้ใครๆก็หันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ แต่ทราบไหมครับว่าวิธีการดูแลสุขภาพแบบดั้งเดิมและเก่าแก่ที่สุดในโลกเนี่ยนั่นก็คือการแพทย์แผนจีนครับ หรือว่ารู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือ traditional Chinese medicine หรือว่า TCM นั่นเองครับ ซึ่ง TCM เนี่ยมีมานานมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีแล้วนะครับ TCM ในปัจจุบันนะครับเป็นที่นิยมมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ และความนิยมเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ และตอนนี้หลายๆโรงพยาบาลนะครับก็นำวิธีการนี้เนี่ยมารักษาควบคู่ไปกับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยครับ ขึ้นชื่อว่าแพทย์แผนจีนแล้วนะครับ นอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของการใช้สมุนไพรและรากไม้แล้วนะครับ อีกเอกลักษณ์หนึ่งเลยเนี่ยนั่นก็คือการนำสรรพคุณของสัตว์ต่างๆเนี่ยมาใช้ในการรักษาหรือว่าทำยาครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ plasma จระเข้ครับ ซึ่งหลาย ๆ วิจัยนะครับบอกว่า plasma จระเข้เนี่ยมีความสามารถในการกักเก็บออกซิเจนได้มากกว่าสัตว์อื่น ๆ นะครับ มากถึง หนึ่งร้อย เท่าครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมจระเข้เนี่ยถึงเป็นสัตว์ที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมาก ๆ ครับ เพราะถ้าในร่างกายของเรามีระดับออกซิเจนที่ดี ระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าการฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ และยังทำให้คุณดูอ่อนเยาว์และมีพลังในทุก ๆ วันครับ และในครั้งหน้านะครับผมจะมีข้อมูลที่น่าสนใจอะไรเกี่ยวกับการใช้ TCM ของสัตว์ต่างๆ มาเป็นการรักษาหรือว่าเป็นยารอติดตามนะครับ